สวัสดีครับอยู่ผมJaowBas เดบินี่นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทริค อีโม สองกันนะครับผม ในการขั้นตอนของหมดมันนะครับ คืออย่างแรกนะครับ เราต้องงัดบอร์ดขึ้นมาก่อนนะ ขึ้นมางี้ แล้วต่อไปคือเราต้องไปหาคนนะครับที่จะ boost อีโมสอง เออเราต้องงัดบอร์ดขึ้นมาแล้วเราก็ boost อ่าผมจะบอกขั้นตอนนะครับ คือ boost ไปหาคนแล้ว เรารอรอรอเราตัวแข็งนะครับ ต้องคลิกคลิกขวา spacebar รอตัวแข็ง พอตัวแข็งปุ๊บ เรากดสไลด์นะครับ ประเทศของเฟมิเลียจะเป็นชิปเพนครับ รอเราตัวแข็ง แข็งปุ๊บ นี่นะครับ เราก็จะอีโมเขาเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องถูกมุมของมันจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ
มันจำเป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นรถมาออกจากเมืองฟ้าไปอยู่บ้านนอกกับฉันไหม อยู่บนถนน on my way เปิดเพลงดังๆแล้วร้องตามฉันมีความลับที่เก็บเอาไว้อยากบอกให้เธอได้รู้จัก
ตอนนี้ฉันพร้อมละเตรียมเสื้อ